สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ มีรายงานว่าวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ปภ.ได้ส่ง cell broadcast แจ้งเตือนแม่น้ำน่านเริ่มล้นตลิ่งให้ประชาชนที่อาศัยริมแม่น้ำน่าน 7 ตำบลในอำเภอเมืองจังหวัดน่าน และอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านอพยพไปยังศูนย์พักพิงทันทีพร้อมเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและจังหวัดน่านได้ติดตามสถานการณ์แม่น้ำน่านวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 พบว่าระดับน้ำแม่น้ำน่านพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านอำเภอภูเพียงเริ่มล้นตลิ่งขอให้ผู้อยู่อาศัยพื้นที่ริมแม่น้ำน่านตำบลในเวียง ตำบลดู่ใต้ตำบลกองควายอำเภอเมืองน่าน ตำบลท่าน้าวตำบลนาปัง ตำบลม่วงติดตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง ให้อพยพไปยังศูนย์พักพิงในพื้นที่ทันทีพร้อมเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงไปยังพื้นที่ปลอดภัยและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ปภ.จึงได้ร่วมกับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ AIS True และ NT ส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน cell broadcast แจ้งเตือนแม่น้ำน่านเริ่มล้นตลิ่งบริเวณพื้นที่ตำบลในเวียง ตำบลดู่ใต้ตำบลกองควายอำเภอเมืองน่านตำบลท่าน้าวตำบลนาปังตำบลม่วงติดตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ทั้งนี้สามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือผ่านไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784
คุณผู้ชมครับ 14:55 นาทีของวันนี้ 23 กรกฎาคม 2568 บ่ายนี้ และในขณะนี้น้ำเข้าท่วมหลายจุดของเทศบาลเมืองน่านมาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมจากพายุวิภากับท่านสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านครับนายกตอนนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่เขตเศรษฐกิจเขตเมืองที่น้ำเริ่มเข้ามาในเมืองแล้วเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับท่าน
สิ่งที่น่าห่วงใยก็คือในพื้นที่เศรษฐกิจ พื้นที่ที่มีโรงพยาบาลน่านตั้งอยู่ พื้นที่ที่มีเรือนจำพื้นที่ที่มีค่ายทหาร มีโบราณสถานจำนวนมากเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องปกป้องอย่างเต็มที่ แต่วันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าสถานการณ์น้ำที่ตกหนักขนาดนี้นะครับต้องถือว่าเป็นน้ำท่วมในรอบ100
ครับ
ปีนะครับ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยน้ำได้ท่วมคันหลายพื้นที่แล้วนะครับ การก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมเนี่ยระดับ ทำให้น้ำยังข้ามอยู่นะครับซึ่งต่อไปอาจจะต้องแก้ไขวันนี้เนี่ยได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนแล้วว่าน้ำท่วมข้ามคันที่บ้านน้ำล้อมที่บ้านดอนแก้วและที่ตรงบ้านดอนสีเสริมรวมทั้งที่ลานพญาภูนะครับซึ่งเป็นปัญหากับพี่น้องประชาชนแน่นอนที่สุดน้ำจะท่วมขึ้นอย่างรวดเร็วตอนนี้เทศบาลเมืองน่านได้แจ้งเตือนโดยระบบเตือนภัยฉุกเฉิน
ครับ
นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะด่วนที่สุดเลยก็คือขนย้ายผู้ป่วยหรือว่าท่านที่จำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากบ้านชั้นเดียวของท่านเพื่อไปอยู่ที่อื่นก็จำเป็นรีบทำเลยนะครับการย้ายรถการใช้ สัตว์เลี้ยงการย้ายสัตว์เลี้ยงก็ต้องรีบทำนะครับแล้วอาหารการกินต่างๆเหล่านี้ถ้าท่านคิดว่าท่านจะอยู่ที่ชั้น2ของบ้านและมีความปลอดภัยระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าปี 49 นะครับสูงกว่าปี 2567 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการประเมินสถานการณ์นี้จะต้องแม่นยำและต้องระวังตัวด้วย
ครับ
นะครับท่านรีบไปซื้อของจับจ่ายซื้อของนะครับอาหารน้ำดื่มที่จะต้องดำรงชีพอยู่ไม่น้อยกว่า3วันนะครับยารักษาโรคยาประจำตัวนะครับไฟฉายเครื่องให้แสงสว่างเนื่องจากไฟฟ้าจะถูกตัด นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือการใช้ power bank
ครับ
ก็รีบชาร์จให้เต็มนะครับและใช้อย่างประหยัดครับ
นายกครับดูระดับน้ำเนี่ยระดับน้ำในจุดวิกฤตคุณผู้ชมที่ N1 กาดแรงในเมืองเนี่ยมัน7เมตรตอนนี้มันขึ้นไป8เมตรกว่าแล้วการคาดการณ์ของนายกตีระดับน้ำจะเป็นอย่างไรครับ
น่าจะขึ้นสูงกว่าทุกปีนะครับน่าจะขึ้นสูงกว่าเกือบ9เมตรหรือ9เมตรขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้ต้องถือว่าเป็นสถานการณ์วิกฤตแต่ว่าหลังจากที่ข้ามคันแล้วเนี่ยมันจะทำให้ขึ้นช้าลงนะครับเพราะน้ำจะแผ่กระจายเข้าไป
ครับ
ท่วมลงไปในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะช่วยชะลอความสูงของน้ำได้นะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่ามวลน้ำเนี่ยมาหมดหรือยังนะครับซึ่งสถานการณ์แบบนี้ต้องเฝ้าติดตามนะครับแล้วก็เฝ้าระมัดระวังตัวเองเก็บของให้สูงกว่าเดิมครับ
ครับเหล่านี้คือการแจ้งเตือนภัยในกรณีฉุกเฉินซึ่งตอนนี้อิทธิพลจากวิภาก็ทำให้น้ำเนี่ยล้นเข้ามาในเขตเศรษฐกิจหลายชุมชนแล้วติดตามรายงานข่าวสารอย่างต่อเนื่องไปพร้อมกับท่านนายกสุรพลเทียนสูตรนะครับนายกเทศมนตรีเมืองน่านและทีมประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองน่านครับ